รากฏการณ์สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ไป on tour อยู่ทางกรุงเทพและปริมณฑลรอบนี้มีหลายเรื่องราวที่สร้างความประทับใจให้แฟนๆ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่พิสูจน์ได้ว่าแฟนๆฮักแพงเอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งส่ำใด เป็นต้นว่าลุงอุดมที่เป็นคนอำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษทำงานรับจ้าง ขับรถบรรทุกส่งของซื้อตุ๊กตาเพื่อสิมาให้น้องอุ๋งอิ๋ง โดยยืมเงินผู้อื่นขี่มอไซค์มาหลังเวทีกอดตุ๊กตาอยู่ข้างสังกะสี บ่าวนนท์ไปเห็นพอดีจึงได้เข้าไปสอบถามก็ได้ความว่าตั้งใจสิเอาตุ๊กตานี้มาให้น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็สิกลับไป เงินรับจ้างจากการทำงานได้สามร้อยบาทได้ซื้อตุ๊กตาสองร้อยเก้าสิบเหลือเงินอยู่สิบบาทบ่มีฮอดเงินสิซื้อตั๋วเข้าไปในงาน รอจังหวะที่เขายังบ่ทันเปิดขายตั๋วขายบัตรเข้าไปอยู่ข้างสังกะสี เพื่อสิเอาตุ๊กตาไปมอบให้น้องอุ๋งอิ๋งบ่าวนนท์ก็เลยเอาเข้ามาหลังเวที โดยลุงอุดมนี่รู้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งอยู่จุดใดแต่ยังบ่กล้าเข้ามา เพราะเบิ่งไลฟ์สดจากพ่อยุทธกำลังไลฟ์สดอยู่ บ่าวนนท์จึงจูงแขนลุงอุดมเข้ามาหลังเวทีเพื่อให้ได้พบกับน้องอุ๋งอิ๋งมอบตุ๊กตาให้ได้สมใจน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามารับตุ๊กตาแล้วก็สวมกอดลุงอุดมเพื่อให้กำลังใจ และทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มอบเงินเพื่อเป็นสินน้ำใจในการเดินทางกลับ ซึ่งลุงอุดมเองก็บ่อยากรับแต่ก็ถูกทางพ่อยุทธบังคับให้รับเอาเงินเพื่อเป็นสินน้ำใจ งานนี้ก็ทำเอาทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้ำตาซึมไปตามๆกัน และทางพ่อยุทธได้ชวนลุงอุดมไปกินข้าวกับน้องอุ๋งอิ๋ง แต่ลุงอุดมก็บอกว่าได้มาพบเจอส่ำนี้ก็ถือว่าสมหวังแล้วบ่ยอมไปกินข้าวกับน้องอุ๋งอิ๋ง ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ห่อข้าวห่อน้ำให้ลุงอุดมเพื่อไปกินก่อนเข้างาน ก็เป็นภาพประทับใจที่หลายๆคนต้องหลั่งน้ำตาซึ้งในความฮักความเอ็นดูของลุงอุดมที่มอบให้แก่น้องอุ๋งอิ๋ง ความฮักความแพงของ FC ที่มอบให้น้องอุ๋งอิ๋งบ่แม่นว่าเพิ่งเกิดขึ้นรอบแรก มีหลายเทื่อที่ FC บุกเข้าหลังเวที เอาสิ่งของมาให้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นเป็นต้นว่าแบ้ที่ตอนนั้นน้องอุ๋งอิ๋งไปแสดงอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งคนในวงมักเอิ้นเล่นๆกับน้องอุ๋งอิ๋งว่าหน้าคือแบ้ ก็เลยมีคนเอาแบ้มาให้น้องอุ๋งอิ๋งและก็เลี้ยงมาฮอดซุมื้อนี้ แต่หลังจากที่ลุงอุดมบุกเข้าหลังเวทีมอบตุ๊กตาให้น้องอุ๋งอิ๋ง เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ก็มีแฟนๆ FC เอาพระแกะสลักอย่างสวยงามมามอบให้น้องอุ๋งอิ๋ง หรือแม้กระทั่งน้องอุ๋งอิ๋งโพสต์อยากกินต้มอึ่งก็มีแฟนๆ FC เอาเอามาให้ฮอดหน้าเวทีก็พิสูจน์ได้อย่างหนึ่งว่า กลุ่มคนที่ฮักน้องอุ๋งอิ๋ง ที่คอยดูแล support มีหลายในประเทศไทย ตั้งแต่ชั้นรากหญ้าไปถึงคนมีอันจะกิน ก็คอย support คอยดูแลตามกำลังของ FC ที่มีกำลังสนับสนุนส่ำใด ก็เป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งและ FC ของน้องอุ๋งอิ๋ง ที่มีหลายแสนคนหลายล้านคนในประเทศไทยช่วงนี้